สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายแว่น มื้อนี้แก้วเพชรชาแนลก็มาเจอกันอีกเนาะ มื้อนี้วันที่ 4 วันที่ 4 เดือน 2 65 มื้อนี้มาเป็นเกษตรกรเต็มที่เด้ ปิดโควิด 1 อาทิตย์ ก็มาเป็นเกษตรกรนี่ มาเฮ็ดแปลงปลูกถั่วดิน นี่พ่อใหญ่แจ็คก็กำลังสางหญ้านี่ สางหญ้า แล้วก็จะเผา เผาแล้วก็จะเฮ็ดแปลงปลูกในถั่วดิน โอ้ย เป็นเกษตรกรเต็มที่ช่วงนี้โควิด ก็ลองเฮ็ดเบิ่งเนาะ ปลูก จักจะเป็นบ่เป็นล่ะ เพิ่งเฮ็ดเป็นครั้งแรกนั่นล่ะ ครั้งแรกในชีวิตซะ พากันมาเฮ็ด เริ่มเฮ็ด ปกติจะเป็นแม่ค้านะ ก็เลยงานเกษตรนี่ก็บ่เท่าใดเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ก็พากันมาลองเบิ่ง มาลองวิถีเกษตรกรเต็มขั้นก่อน ต่อไปในอนาคตคิดว่าจะกลับมาใช้ชีวิตแบบนี้ล่ะ แบบเกษตร อยู่กับบ้านล่ะ กลับคืนสู่บ้านแล้วเนาะ ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองอุบลกะหลายปีดีดักล่ะ ใกล้แล้วล่ะ ใกล้สิ <laughs> กลับมาสู่บ้านเกิดล่ะ ตอนนี้ก็มาทำคลิปปลูกถั่วดิน คือเฮ็ดเกษตรกรครั้งแรกเนาะ เฮ็ดไป แต่ว่าการทำนาก็ยังเฮ็ดคือเก่านั่นล่ะ ก็เฮ็ดทุกปี ปีนี้ก็ว่าจะทำนานำเด้ ปีนี้ เก่งๆ ปีนี้ว่าสิเฮ็ดนาอีก มื้อนี้แก้วเพชรชาแนลก็มีคลิปเล็กๆ น้อยๆ มาฝากเนาะ นี่เห็นบ่ พ่อใหญ่แจ็คลาวกำลังถางหญ้าอยู่ สางหญ้าอยู่ ลาวจะเฮ็ดแปลงปลูกถั่วดิน ก็มีคลิปเล็กๆ น้อยๆ มาฝากเนาะ เพราะว่าบ่ได้เจอกันดนมากเลย ที่แก้วเพชรชาแนลบ่ได้เฮ็ดหยังช่วงนี้ ยุ่งยากหลายอย่าง อ้าว ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เนาะ คลิปหน้าค่อยเจอกัน สวัสดีค่ะ แก้วเพชรชาแนลค่ะ